ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ รับจ้างเปิดบัญชีเท่ากับบัญชีม้าเท่ากับผิดกฎหมาย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง สมาคมธนาคารไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการระงับบัญชีม้า ตัดเส้นทางการเงินของกลุ่มมิจฉาชีพ โจรออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยมีสถิติการระงับบัญชีม้าจนถึง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนบัญชี พร้อมกับการขยายผลดำเนินการจับกุมเจ้าของบัญชีม้าอย่างเข้มข้น เป็นบัญชีม้างานง่ายสบายได้ค่าจ้างหลักพัน แต่ติดคุกเสียค่าปรับชดใช้หลักล้าน บัญชีม้ามีโทษตามกฎหมายมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้อาจถูกดำเนินคดีตามฐานความผิด ที่มิจฉาชีพนำบัญชีนั้นไปใช้ในฐานะเป็นตัวการร่วม หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิด และอาจถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากผู้เสียหาย ขณะเดียวกันยังถูกระงับบัญชีอื่นๆ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยมีมาตรการจัดกลุ่มบัญชีม้า โดยยกระดับการจัดการบัญชีเป็นระดับบุคคล คือระงับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกบัญชี ทุกธนาคาร ถ้ามีชื่อว่าเป็นผู้ขายบัญชีให้คนร้ายหรือบัญชีม้าทั้งบัญชีในปัจจุบันและการเปิดบัญชีใหม่ หากเผลอขายบัญชีสงสัยว่าหลวมตัวเป็นบัญชีม้า ไม่อยากโดนระงับบัญชีธนาคารทุกบัญชี ให้รีบติดต่อธนาคารเพื่อปิดบัญชีม้าทันที ไม่อยากย้ายที่อยู่ นอนห้องขังอย่าเป็นบัญชีม้า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ